สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับเต้ยเต้ยนะคะ เต้ยเต้ยออนเซล Official นะคะ ก็คือเป็นช่องใหม่ที่เต้ยเต้ยเพิ่งเปิดขึ้นนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เต้ยเต้ยอีกนะคะ สักหนึ่งช่องนะคะ วันนี้ก็เป็นปฐมฤกษ์ก็คือเป็นบทแรกนะคะ คลิปแรกที่เต้ยเต้ยสิลงนะคะว่าเป็นหยังคือได้เป็นช่องนี้นะคะ เพราะว่าเต้ยเต้ยก็อาจสิมีหลายคนที่รู้แล้วนะคะว่าเต้ยเต้ยก็คือลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ ซึ่งเต้ยเต้ยก็อ่าติดลิขสิทธิ์ตรงนั้นมาเนาะเต้ยเต้ยก็เลยบ่ได้อยากใส่ช่องตรงนั้นนะคะ ก็เหตุผลนะคะที่ลงก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวอีหลี เพราะเนื่องจากเต้ยเต้ยไม่สามารถปฏิบัตินะคะ ใช้คำว่าบ่สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบทางวงได้นะคะ ซึ่งมันมีอ่าการเข้าบ้านพักนะคะอ่าการเข้าบ้านพัก ก็คือเราอยู่ร่วมกันหลายคนนะคะ หลายๆคนรวมกันจั่งซี้ มันก็มีเทิงผู้มักผู้บ่มักแหน่จั่งซี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นดุลพินิจของทางผู้บริหารนะคะ เพิ่นก็มองว่ามันบ่เหมาะสมปานใดนะคะ เต้ยเต้ยก็เรื่องของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ เต้ยเต้ยมีน้องหมานะคะ เต้ยเต้ยก็รักเพิ่นได้มาได้เพิ่นมาด้วยความบังเอิญนะคะ ช่วงกลางฤดูกาลก็เลี้ยงมาเรื่อยเรื่อย เต้ยเต้ยบ่ได้ขึ้นรถบัสนำหมู่นะคะบ่ได้ไปรถบัสเพราะว่าอ่าทางรถบัสเพิ่นก็บ่อยากให้ขึ้นไหนจะคนไหนจะนู่นนี่นั่นเราก็บ่ขึ้นนะคะเราก็เลือกที่จะเดินทางด้วยรถส่วนตัวกัน โดยการหารค่าน้ำมูกน้ำมันกันนะคะ กับน้องตังน้องดิวน้องอาร์มนะคะ แล้วบัดนี้พอมันเป็นช่วงซ้อมเราก็ต้องเข้าไปอยู่บ้านพักเนาะค่ะ ไปอยู่ในบ้านพักอิหยังซี้เนาะ มันก็หลากหลายนะคะอ่าแง่หลายหลายมุมมองนะคะเราก็อ่าเคารพในการตัดสินใจของทางผู้บริหารนะคะ คือเต้ยเต้ยอะทักไปก่อนแล้ว ทักไปหาทางทีมผู้บริหารแล้วนะคะ เพิ่นก็ว่าสิเข้าบ้านพักมื้อนี้มื้อนี้มีห้องเคลียร์ห้องให้ไปนู่นนี่นั่นนะคะก็พอเพิ่นบอกว่าบ่ให้เลี้ยงก็พวกเต้ยก็วางแผนใหม่นะคะบ่เป็นหยังนะคะ ปัญหาอยู่ที่เราก็จบที่เรานะคะ แบบหลายๆคนอาจสิมองว่า เอ้าคือถิ้มคือหยัง คือเราไม่ได้อยากจะออกนะคะ แต่ว่าเรามองว่าเรามีปัญหาเรามีภาระของเรานะคะเราบ่สามารถที่สิทำตามกฎระเบียบได้เราก็แค่ออกมาแค่นั้นนะคะ ก็ สิ่งหนึ่งถ้าหลายๆคนก็เสนอมาว่า เอ้า คือบ่ไปเช่าห้องอยู่ ในในรถก็มันมูกน้ำมันไปเองได้ คือเรื่องน้ำมูกน้ำมันถามว่าไปได้บ่ มัน มันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรื่องเช่าห้องปุ๊บ คือเตยเตยบ่มีงาน ช่วงนี้บ่มีงานเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงซ้อม บ่มีทุนสิไปเช่า เช่าห้อง เช่าห้องนะคะ ห้องหนึ่งก็ขั้นต่ำก็ต้องมีมัดจำหกเดือนนะคะ ก็คือเราต้องมัดจำไว้นะคะ แล้วก็หกเดือนเราถึงจะได้มัดจำแม่นบ่คะ ก็คือขั้นต่ำในการอยู่ ซึ่งซ้ำเราก็ต้องเช่าห้องซ้อมแค่สองเดือน แต่อีกสี่เดือนเราก็ต้องจ่ายค่าห้องเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ ถามว่าเรา เราบ่ได้ อ่า มีภาระไว้ขนาดนั้นนะคะ บ่ได้มีทุนทรัพย์ไว้ขนาดนั้นนะคะ ก็เลยคุยกันว่าเอาเพื่อความสำบายใจนะคะ ก็เลยตัดสินใจลงกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ได้มีการลาแล้วก็พูดคุยกับบอสนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบอสก็เข้าใจนะคะ ด้วยเหตุผลนี้ เพราะบอสเราก็ เราก็ว่าเออ มัน มันก็เข้าใจนะคะ ในมุมของเพิ่นนะคะ ก็ยัง ยังคงรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเป็น เป็นบ้านที่เตยอยู่ได้แบบหนึ่งฤดูกาลเต็มผูกพันนะคะ ก็อยู่กับหมู่กับพวกก็อบอุ่นนะคะ น้องๆหลายๆคน แต่ถามว่าการออกมามันก็เป็นการดีอย่างหนึ่งนะคะ เราก็สิได้เรียนรู้หาประสบการณ์เพิ่มอีกนะคะ เราก็ต่อไปจะไปอยู่วงไหนหรือจะยังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามนะคะ ให้กำลังใจกับเตยเตยอีกแน่เด้อค่ะ ก็ยังคงเดินทางในสายงานศิลป์ อ่า ด้านหมอลำคือเก่านะคะ ก็จะเป็นแดนเซอร์ไปจั่งซี้คือเก่านะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะคะ ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> ก็อยากจะมาชี้แจงแล้วก็มาฝากช่องนะคะ เป็นช่องก็คือเป็นเตยเตยออนแซวนะคะ เตยเตยออนแซว official นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ